สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ มุมมองของราคาทองคำที่ Time Frame Daily วันนี้ดูปรับตัวลงแรงนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ราคานะคะ หลุด support สำคัญตรง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ลงมาได้สำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งเป็น support แข็งแรงนะคะ แล้วราคามาเปิดใต้ตัว support สำคัญได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโดยมุมมองใหญ่ของ Time Frame Daily อะ ราคายังมีโอกาสปรับตัวลงได้อีกอยู่นะ อันนี้คือคาดการณ์แนวโน้มยาวของ <laughs> Daily นะคะ ว่ามีโอกาสลงมาได้ถึงแถวแถว หนึ่งหกแปดสองจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ เพราะว่าตอนนี้ Blue Dot ข้างล่างยังไม่มี แต่ว่าในมุมมองใหญ่อาจจะใช้เวลาในการลงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame ย่อยก่อนนะ ตัวเทรนด์ของ Daily นะคะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณ ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว กำลังใกล้จะเต็มด้วยนะคะ อันนี้คือ Time Frame Daily แต่ว่าใน Time Frame ย่อยอาจจะเกิดการพักตัวได้นะคะ เพราะว่าต้องมาลุ้นเชียร์ให้ตรงนี้แบบมาเต็มก่อน ถ้าเต็มตัดลงมามีโอกาสปรับตัวลงได้แรงนั่นเอง แต่ว่าต้องไปเช็คที่ Time Frame ย่อยกว่านี้ก่อนนะจ๊ะ มาดูที่ Time Frame เอส สี่ นะคะ Time Frame เอส สี่ หลังจากเมื่อวานเราคาดการณ์ว่าราคามีโอกาสปรับตัวลงมาได้ถึงแนว หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะ ตอนนี้ก็ราคาก็ลงมาชะลอตัวอยู่แถวนี้พอดีเลยนะคะ แล้วหลายคนก็น่าจะอยากรู้แล้วว่ามันจะไปไหนต่อ มันจะกลับตัวขึ้นไปหรือยัง หรือว่ามันจะลงต่ออะไรประมาณนี้นะคะ มาดูที่ Time Frame เอส สี่ นะ หลังจากปรับตัวลงมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนะคะ ลงมาเยอะเลยทีเดียว พี่หลายคนน่าจะได้กำไรเยอะเลยนะ เอ่อ ถ้าดูที่ตอนนี้เกิดสัญญาณ Blue Dot แล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้สองอย่างที่ เอส สี่ คือราคาอาจจะชะลอตัวในการลง หรือว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวกลับขึ้นไปนะคะ แต่ว่าจะ confirm ว่ามันจะชะลอตัวในการลง หรือว่าจะเป็นการย่อตัวกลับนั้น เดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ก่อน ตอนนี้เทรนด์นะคะ เทรนด์ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่ามันกลับตัวเป็นขาลงที่ เอส สี่ แล้วนะคะ แต่ว่าการลงของมันอาจจะช้า เพราะว่าตอนนี้ตัวสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าแรงแรงขายมาเต็มก็จริง แต่ว่าตอนนี้แรงขายเกิดการพักตัวนะคะหัวขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามีการแบบว่าก่อตัวมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วมันเต็มแล้วนะคะ ที เอส สี่ แต่ว่ามันจะมีการพักตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณมากดดันให้มันชะลอตัวแล้วในการลงนะคะ แล้วโอกาสในการลงเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้อยู่ในกรณีที่แรงขายมันฟื้นนะคะ ถ้าแรงขายมันฟื้นที่ time frame เอช สี่ นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้ถึงแนวที่เราคาดการณ์ที่ ดี หนึ่ง คือแถวแถวหนึ่งหกแปดสอง ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องติดตามดูตัวต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ เอช หนึ่ง หน่อย ที่ time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นขาลงเต็มตัวนะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณ blue dot ก็มี ตอนนี้ติดอยู่ support ย่อยที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่จุดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณ Trend ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงเมื่อช่วงเช้าแรงขายมามาเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้มันพักตัวแล้วนะคะ แต่ว่าจะสังเกตว่าตั้งแต่ time frame ตั้งแต่ ดี หนึ่ง เอช สี่ แล้วก็ เอช หนึ่ง มา แรงซื้อยังไม่มีเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ โดยมุมมองของกีเองมองว่าโอกาสในการที่จะขึ้นไปเนี่ยยังยากอยู่นะคะ มันจะแบ่งได้เป็นสองเคส คือในเคสที่ที่ time frame เอช สี่ นะคะ แรงขายตกต่อเนื่องนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวกลับขึ้นไปนะคะ แล้วย่อตัวกลับขึ้นไปได้ถึงไหน มาดู resistance ใกล้ๆ resistance ใกล้ๆ ในเคสที่ เอช สี่ นะ แรงขายมันตกแรงกว่านี้ มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวกลับขึ้นไปได้ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าจุดแปดแปด นะคะ แล้วก็ resistance ถัดไปตรงไหนดี ตรงไหนอีก แถวๆนี้ได้นะคะ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดห้าห้า นะคะ อันนี้คือในเคสที่แรงซื้อไม่ได้มานะ แต่แค่แรงขายตกนะ อาจจะขึ้นมาได้ถึงแนวนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเคสที่ time frame เอช สี่ นะคะ แรงขายมาต่อเนื่อง ตอนนี้มันแค่พักตัวนะ เกิดมันฟื้นขึ้นมา มีโอกาสลงมาได้ถึง หนึ่งหกแปดสองจุดเจ็ดเจ็ด นะคะสำหรับวันนี้ อันนี้คือ